แก้ไขนิดนึงนิดนี้เอาไว้8นะพี่
เอาอะไรก็เกิดขึ้นได้ ยามาฮ่านี่น่าจะแย่งกันระหว่างกิตติ กลุ่มหลังนี่ซ้อมน้ำกันเพราะทีมกันว่ารัตนะพันว่า จะเป็นซ้อมใส่กันกันเนาะอันดับหนึ่งนำห่างมาเลยครับรถใหม่เลยป้ายแดงเลยเจ้าพี่จากบ้านใหม่ชัยพจน์ อันดับหนึ่งกับสองมาแล้วโอ้โห เสียบแล้วครับแสงได้ไหมเสียบไปแล้ว กลุ่มหลังนี่ซ้อมน้ำกันเพราะทีมกันว่ารัตนะพันว่า จะเป็นซ้อมใส่กันกันเนาะอันดับหนึ่งนำห่างมาเลยครับรถใหม่เลยป้ายแดงเลยเจ้าพี่จากบ้านใหม่ชัยพจน์ อันดับ ยามาฮ่านี่น่าจะแย่งกันระหว่างกิตติ เอาอะไรก็สองมาแล้วโอ้โห เสียบแล้วครับแสงได้ไหมเสียบไปแล้ว กลุ่มหลังนี่ซ้อมน้ำกันเพราะทีมกันว่ารัตนะพันว่า จะเป็นซ้อมใส่กันกันเนาะอันดับหนึ่งนำห่างมาเลยครับรถใหม่เลยป้ายแดงเลย และอันดับหนึ่งสำหรับรถคาวาซากิเจ้าบีทจากบ้านใหม่ชัยพจน์ สารแน่ อันดับ2หมายเลข88รถสีเขียวคาวาซากิเสียชัดจากกรุงเทพมหานคร อันดับ3จากโคราชพิมายพุทธากันยาง อันดับ4ครูเจมส์ชาวไร่ อันดับ5ออโต้ อันดับ6น้องดรีมอันดับ7เบอร์23อันนี้ยังไม่เป็นทางการนะ เดี๋ยวรอฟังผลอีกทีนึงนะครับนะ